สวัสดีนะครับ ติดตาม อี พี นี้ต่อนะครับ กับสวนนันทวุฒิฟาร์มนะครับลุงชาติมีดีมาอวดนะครับ ที่ช่อง YouTube นะครับ เป็นการรีวิวนะครับ ที่สวนนันทวุฒิฟาร์มนะครับ เป็นการทำการเกษตรนะครับ ตามหลักศาสตร์พระราชานะครับ ที่ท่านเห็นก็จะเป็นเป็ดนะครับ เป็ดบาบารีนะครับ เป็ดที่เรานำเข้ามาที่สวนนะครับ เพราะฉะนั้นที่นันทวุฒิฟาร์มมีเรื่องของปศุสัตว์นะครับ แล้วก็พันธุ์ไม้แปลกๆนะครับ แล้วก็ทำการทำการเกษตรแนวทางใหม่นะครับ เป็นการทำการเกษตรแบบประยุกต์นะครับ เป็นการใช้พื้นที่นะครับที่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ที่ท่านเห็นข้างหน้านะครับก็จะเป็นสวนกล้วยหินนะครับ กล้วยหินนะครับ ตอนนี้เราได้ทำเรื่องของการทดสอบกล้วยหินนะครับ ปลอดโรคเขียวกล้วยนะครับ ที่ตำบลหน้าถ้ำนะครับ เป็นโครงการของทางเกษตรอำเภอนะครับอำเภอเมืองนะครับ ให้พันธุ์กล้วยมานะครับ แล้วก็ได้ทำการจากเนื้อเยื่อนะครับ พันธุ์กล้วยจากเนื้อเยื่อนะครับ ได้ได้ทำการปลูกลงนะครับจำนวนหนึ่งร้อยกอนะครับจำนวนหนึ่งร้อยกอ แล้วก็เราก็ได้ ทำการสาธิตหรือทดสอบนะครับ การปลูกกล้วยหินนะครับ บนคันร่องนะครับ ในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ ค่ากล่าวถึงว่ากล้วยหินน่ะเป็นกล้วยป่านะครับ อยู่ประมาณไหล่เขานะครับ ชอบ สภาพพื้นดินค่อนข้างจะเป็นไหล่เขานะครับ เป็นกล้วยป่านะครับ แต่ว่าที่เราได้มานะครับ เป็นกล้วยเนื้อเยื่อนะครับ กล้วยเนื้อเยื่อนะครับ เราก็เลยมาจำลองว่าถ้าเราจะทำเรื่องของกล้วยหินเป็นกล้วยเศรษฐกิจนะครับ เป็น จี ไอ ของจังหวัดยะลานะครับ ที่ตอนนี้โดนปัญหาเรื่องของโรคเหี่ยวกล้วยนะครับ ก็เลยมาทำเป็น จุดสาธิตนะครับ จุดสาธิตที่ตำบลหน้าถ้ำนะครับ เป็นการปลูกกล้วยหินแนวใหม่นะครับ เป็นการปลูกกล้วยหินในพื้นที่ลุ่มต่ำยกคันร่องนะครับ ก็ผลผลิตนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ออกนะครับ แต่ว่าลักษณะของต้นแล้วก็ใบเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ที่นี่เราไม่ใช้เรื่องของสารเคมีนะครับ เราก็จะปลูกแซมนะครับ เพราะที่ผมบอกแล้วว่านันทวุฒิฟาร์มเป็นการทำเกษตรแนวใหม่นะครับ เพราะนั้นเราจะทำเรื่องของการทำเกษตรที่เป็นหลักสูตรของเรานะครับ โดยไม่ได้ยึดติด กับเดิมๆนะครับ แล้วก็แต่เรายังใช้องค์ความรู้ของคนดั้งเดิมอยู่นะครับ มาประยุกต์ใช้เพื่อให้ เกิด การใช้พื้นที่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และก็เพิ่มมูลค่าให้มากที่สุดนะครับ ที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นกล้วยหินสลับด้วยมะนาวนะครับ ลักษณะของต้นนะครับ มีการแตกกอค่อนข้างจะดีนะครับ มะนาวตอนนี้เราเพิ่งได้ทำการฉีดสาร โฟทีเข้าไปด้วยนะครับ เพราะนั้นมะนาวก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นลุ่มต่ำน้ำท่วมขังนะครับ แต่ว่ามะนาวของเราก็ยังเติบโตดีนะครับ แล้วก็รอบที่แล้วเนี่ยเกิดอาการใบเหลืองนะครับ ก็ได้ใช้สารโฟทีเข้าไปช่วยนะครับ เป็นสาร ชีวภาพนะครับ อีออนค่อนข้างจะเล็กนะครับ ก็มีการเจริญเติบโตค่อนข้างจะดีนะครับ นะครับ ที่นี่เราจะทำการปลูกเป็นแถวนะครับ แล้วก็สับป่างค่อนข้างจะ ทำให้ดูเหมือนกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ เป็นสถานที่ศึกษาการเรียนรู้ด้วยนะครับ สังเกตว่ากล้วยหินของเรานะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์มีการแตกกอค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็กล้วยหินของเราเนี่ยจะไว้แค่กอละสามต้นนะครับ เพื่อให้มีผลผลิตนะครับ ออกได้ทั้งปีนะครับ สลับกันไปนะครับ เพราะนั้นการเกษตรเราไม่ได้ยึดติดกับแนวคิดเดิมๆนะครับ มีการประยุกต์เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีการแซมเรื่องของตัวกาแฟนะครับ พันธุ์โรบัสต้านะครับ ที่เราได้มาจากเครือข่าย Young Smart Farmer นะครับ แล้วก็ทำการเพาะเมล็ดนะครับ ก็จะลงในพื้นที่ลุ่มต่ำเหมือนกันนะครับ ว่าผลผลิตเนี่ยจะออกมาลักษณะอย่างไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะของคอกปศุสัตว์นะครับ เรามีการเลี้ยงเป็ดนะครับ เป็ดบาบาหลีนะครับ เพื่อใช้ในการกำจัดวัชพืชนะครับ เหมือนกับเป็นเครื่องตัดหญ้าโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นลักษณะของตัวแปลงนะครับ แปลงหม่อนนะครับ มันเบอรี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ แต่ว่าผลผลิตเนี่ยยังไม่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ เราก็มีการปรับปรุงกันต่อนะครับ ให้เกิดหลักสูตรของเราขึ้นนะครับ ที่สวนนันทวุฒิฟาร์มนะครับ เป็นหลักสูตรที่เราสามารถจะ พูดได้เต็มปากว่าเป็นหลักสูตรที่เราค้นคิดขึ้นมาแล้ว สามารถจะเผยแพร่ได้นะครับ อันนี้เป็นมะละกอนะครับ ค่อนข้างจะให้ผลผลิตแล้วนะครับ แล้วผลผลิตเริ่มจะดกมากแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพโดยรอบนะครับ ที่สวนนันทวุฒิฟาร์มนะครับ นะครับ เราก็จะปลูกมะละกอเป็นลักษณะของตัวขั้นบันไดเนื่องจากสภาพพื้นที่นะครับ เป็นที่ชันเราก็จะปลูกอีกแบบหนึ่งนะครับ เมื่อวานเราได้ทำการขยายนะครับ เรื่องของ กล้วยไข่นะครับ ที่นี่จะมีกล้วยหลากหลายนะครับ มีกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยไข่แล้วก็กล้วยน้ำว้านะครับ แล้วก็กล้วยหินนะครับ เป็นการแซมด้วยต้นกาแฟนะครับ โรบัสต้านะครับ หลายๆจุดหลายๆมุมเพื่อเป็นตัวทดสอบนะครับ นะครับ ก็จะมีเรื่องของทุเรียนเทศนะครับที่นี่ เพื่อใช้ในการทำเรื่องของตัวชานะครับ สมุนไพรนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัวฝรั่งนะครับ ฝรั่งตอนนี้เรากำลังทดสอบเรื่องของสารในการกำจัดเพลี้ยแป้ง ซึ่งเป็นศัตรูตัวร้ายของฝรั่งนะครับ แล้วก็ผลค่อนข้างจะออกมานะครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับ เพลี้ยแป้งมีปริมาณของจำนวนเนี่ยลดลงจากการฉีดเนี่ยน้อยครั้งนะครับ มีการปลูกต้นอัมพวานะครับ หรือที่เรียกว่าลูกคางคกนะครับ ที่บ้านผมเรียกว่าลูกคางคกนะครับ นะครับ ต้นค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ แต่ว่ายังมีเรื่องของตัวเพลี้ยแป้งอยู่นะครับ ตอนนี้มีการฉีดสารนะครับ โฟทีเข้าไปช่วยนะครับ อันนี้เราก็จะยกแปลงขึ้นมาอีกนะครับ เพื่อใช้ในการปลูกต้นกิมจูฉ่ายนะครับ เป็นผักสมุนไพรนะครับ เพื่อ ปลูกนะครับ แล้วก็ส่งนะครับที่ตลาดเกษตรนะครับ เป็น สมุนไพรปลอดสารอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เรากำลังทำนะครับ ที่ท่านเห็นข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นมะกอกนะครับ นะครับ มะกอกบราซิเลียนนะครับ มะกอกบราซิเลียนก็คือตัวมะกอกอ่า ตัวนี้จะเป็นพืชสมุนไพรนะครับ ใช้การกินยอดนะครับนะครับ ยอดจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเป็นพันไม้นำเข้ามาครับ จากตะวันออกกลางนะครับ ทางนั้นออกมาแล้วก็ทางเราก็เลยได้มานะครับ ก็จะเป็นพืชสมุนไพรนะครับ ครับเป็นโซนนี้นะครับจะเป็นเรื่องของ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ อันนี้เราจะตัดเพื่อจะทำยอดนะครับ สังเกตว่าการปลูกเราเนี่ยค่อนข้างจะถี่นะครับ ใช้ระยะห่างก็คือต้นนะครับเมตรหนึ่งนะครับ แซมด้วยกล้วยหินเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กอที่ท่านเห็นข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ปากช่องนะครับ อันนี้เราได้มาแล้วก็มาทดสอบแล้ว การแตกกอค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ปลูกแซมด้วยตะไคร้ เมื่อเราเอาตะไคร้มาลงเนี่ยสังเกตว่าการระบาดของแมลงนะครับ ในพื้นที่แปลงเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ อยากจะมาเที่ยวชมนะครับ ก็เข้ามาได้นะครับที่ตำบลหน้าถ้ำแล้วก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ติดต่อลุงชาติได้เลยนะครับ ในการเยี่ยมชมศูนย์ แล้วก็เยี่ยมชมวิถีชุมชนที่ตำบลหน้าถ้ำนะครับ เราก็ฝากติดตามด้วยครับว่าที่นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ ทำการเกษตรตามแนวหลักศาสตร์พระราชา แล้วก็ที่นี่เราทำเพื่อจะมาเป็นหลักสูตรในการบ่มเพาะเกษตรกรนะครับของชุมชนหรือชุมชนละแวกใกล้เคียงนะครับ เพื่อเป็นแหล่งในการเรียนรู้เชิงการเกษตรนะครับ ก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ที่เพจลุงชาตินะครับ เกษตรตามรอยพ่อแล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ลุงชาติมีดีมาอวดนะครับ ก็ฝากติดตาม อี พี นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ